สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แม่ปูพาทุกคนมาชมกวักมรกตที่แม่ปู ปลูกไว้เนาะอันนี้เป็นกวักมรกตสีเขียว ซึ่งเป็นการเพาะด้วยใบนะคะ เอาใบมาเสียบเสียบเสียบ แล้วตรงนี้เขาก็เสียบจนเขาโตเป็นต้นเนาะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ถ้าเปลี่ยนกระถางก็จะเป็นทรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอแม่ปุ๊เปลี่ยนกระถางคือยกมาทั้งเซตเหมือนเมื่อกี้เนาะต้นเล็ก ยกมาใส่อีกกระถางหนึ่งก็จะสวยงามแบบนี้เป็นพุ่มเป็นกอสวยแบบนี้นะคะ วิธีนี้เราสามารถใช้กับกวักมรกตประเภทอื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๊จะพาทุกคนไปชมกวักมรกตที่เป็น สีอื่นๆเนาะซึ่งแม่ปุ๊มีอีกสองสีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือกวักมรกตดำนะคะทุกคน แม่ปุ๊ก็ตัดมา อันนี้ไม่ได้ตัดเป็นใบนะคะ แม่ปุ๊ตัดมาเป็นเป็นกิ่ง คือมันต้นเล็กใช่ไหมคะ มันต้นเล็กแบบนี้ เนี่ยมันต้นเล็กแม่ปุ๊ก็เลยตัดเป็นกิ่งกิ่งมาเสียบเลย นะคะ อันนี้ก็แตกแล้วหนึ่งต้น ต้นอื่นๆก็จะเป็น ก็จะ เป็นตามาแบบนี้ค่ะ ทุกคนเป็นตุ่มๆ ตุ่มๆตรงนี้คือหมายความว่าเขาแบบ เขารอดแล้วค่ะทุกคน นี่ เป็นตุ่มเหมือนกัน เป็นกลมๆ เป็นเม็ดๆ ก็รอดแล้วนะคะ อันนี้แม่ปุ๊เอามาตากแดดเนาะ ก็คือเอามาให้เขาอยู่ อยู่ให้มีแดด คือถ้าไม้โดนแดดเนี่ยจะทำให้เขาเติบโตแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขานะคะ อันนี้กวักมรกต ดำ อันนี้ก็คือกวักมรกตดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาแตกใบมาใหม่ก็เป็นสี สีเขียว เห็นไหมคะ ปลายปลายใบเขาจะเป็นสีดำ อันนี้หัวของเขาเนาะ หัวที่เป็นตุ่มๆที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ หัวของเขาก็แตกออกมาเป็นแบบนี้ได้ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็วางไว้ตรงไหนที่มันมีแดดหน่อยเนาะ ให้เขาเจอแดดบ้าง เขาจะได้แบบว่า จะหล่นไหม จะหล่นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวหาที่วางก่อน นี่แอบไว้ตรงนี้แล้วกัน เขาจะได้ไม่หล่นนะ ให้เขาเจอแดดบ้าง เขาจะได้เติบโตสังเคราะห์แสงได้นะคะ ตอนแรกแม่ปูได้มาหนึ่งใบ พี่สะใภ้ให้มาเนาะ ป้าทิพย์ให้มาก็ไม่โตเลย นานมากเป็นเกือบปีค่ะ พี่สะใภ้ก็บอกว่าเอาเขาให้เขาเจอแดดบ้างนะ มันจะแตก มันจะแตกยอดดี แม่ปุ๊ก็เลยให้เขาเจอแดดบ้าง อันนี้คือหนึ่งกระถางจากหนึ่งใบนะคะ เราได้ต้นนี้ แตกจริงๆต้นเนี้ยควรจะโตกว่านี้ แต่ว่าเผอิญ เฉาก๊วยขยำหักหล่นแตก นี่งอกมาใหม่นะคะ ถ้า ถ้าบวกอันเก่านี้น่าจะเป็นสี่ สี่ยอดเนาะ นี่ นี่เราขยายตัวนี้ ได้ ได้กระถางนี้เนาะ กระถางนี้ถ้าเกิดไว้ให้เขาโตก็จะเป็นเหมือนกวักมรกตสีเขียว เราสามารถทำเป็นทรงพุ่มแบบนั้นได้เลยนะคะ และนี่ค่ะทุกคน ที่เราแตกมาจากต้นตะกระถางเมื่อกี้ที่เป็น ที่เป็น ที่เป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะ เราก็แตกมาเป็น ต้นนี้ หนึ่งต้น หนึ่งกระถาง หนึ่งกระถางต้นนี้ แล้วก็แตกใบนี้ แล้วก็แตกมา ใบนี้ แล้วก็แตกเป็นใบนี้ เป็นการ เหมือน อันนี้เป็นการขยายพันธุ์แบบแยกต้นใช่ไหมคะ แยกต้นมาปลูก ต้นละหนึ่ง ต้นละหนึ่ง ก็แตกออกมาเป็น หนึ่งหนึ่งแบบเนี้ย เออ เป็นการขยายพันธุ์เนาะ ก็เท่ากับว่าวันนี้เรารู้วิธีขยายพันธุ์มา สามวิธีเลยนะคะ ก็คือแยกต้น แยกต้น แยกหน่อมาปลูก แล้วก็ปลูกจากหัว นี้ปลูกจากหัวนะคะ อันนี้ก็เอาใบมาชำนะคะทุกคน ชำกิ่งชำใบ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเนาะทุกคน มาดูต้นถัดมานะคะ จะเป็น นี่ค่ะ ก็จะเป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้ก็น้องที่รู้จักให้มา ก็ ให้มาสองยอดเล็กๆ ก็เริ่มแตก แตกต้นแล้วหนึ่งต้นนะคะ ใบเหลืองกวักเหลือง กวักเหลืองเขาจะโตยากนิดนึงตรงที่ว่าเขามีด่างไง อ๋อ กวักด่างเหลือง เขามีด่างเนาะ พอมีด่างการเจริญเติบโตการสังเคราะห์แสงก็จะยากกว่า ยากกว่ากวักดำ แล้วก็กวักเขียว กวักเขียวจะโต จะเติบโตง่ายสุด กวักดำก็ถัดออกมา แต่แม่ปูว่ากวักดำกับกวักเขียวไม่ต่างกันนะทุกคน เนาะ คลิปนี้ก็เอาความ สวยความต่างแล้วก็การขยายพันธุ์ของกวักมรกต กวักมรกตเขียว กวักมรกตดำ แล้วก็กวักมรกต เหลืองด่างเหลืองนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ